เจออีกแล้วครับท่านผู้ชมนี่ครับ เพียบเลย นู้นก็มี ลุยกันเลยนะครับ นี่กองมาก่อน ไข่เหลืองครับสวยมากเลย นี่ รสชาติลองๆจากเห็ดโคนเลยนะครับ อร่อย ใส่ตะกร้า ต้องใส่ตะกร้านะครับถ้าใส่ถุงจะ ไม่สวยแล้วก็ ไม่น่ากิน นี่ครับนี่ก็มี สังเกตดูครับถ้าเห็ดที่ว่ากินได้นี่จะมีพวกกิ้งกือพวกสัตว์ เล็กสัตว์น้อยจะมากิน นี่ครับโอ้ดอกนี้ครับ ครับตอนนี้เราขึ้นมายอดเขาเจอแล้วครับ ดอกใหญ่มาก นี่ครับ ไม่มีอีกไหม